บทที่ 5 เรารักเมืองไทย ฉันเป็นคนไทย เธอเป็นคนไทย เรารักกันไว้ คนไทยเหมือนกัน จะอยู่ภาคไหน ภาคเหนืออีสานใต้ จะอยู่ภาคไหน เราก็รักกัน เรารักธงไทย รักประเทศไทย เรามีน้ำใจ เอื้อเฟื้อต่อกัน มาเถอะมาร้อง ทำนองไทยไทย จดจำเอาไว้ อย่าได้เกลียดกัน เรารักไทย คนไทยนี้ดี เป็นพี่เป็นน้อง เมืองไทยเมืองทอง เป็นของคนไทย คนไทยเข้มแข็ง ร่วมแรงร่วมใจ รักชาติยิ่งใหญ่ ไทยสามัคคี ธงไทยไตรรงค์ เป็นธงสามสี ทั้งสามสิ่งนี้ เป็นที่บูชา สีแดงคือชาติ สีขาวศาสนา สีน้ำเงินเงาตรา พระมหากษัตริย์ไทย เรารักเพื่อนบ้าน ไม่รานรุกใคร เมื่อยามมีใคร
เรารัก
ร่วมใจ ป้องกัน เรารักท้องถิ่น
เรารักเมืองไทย
ทำกินแบ่งปัน ถิ่นไทยเรานั้น ช่วยกันดูแล ฉันเป็นคนไทยเธอเป็นคนไทย
เรารักเมืองไทย
ยิ้มแย้มแจ่มใส ไม่โกรธเกลียดกัน ฉันยิ้มให้เธอ
ลูกมด
เธอยิ้มให้ฉัน คนไทยทั้งนั้น
ไทย
เรารักเมืองไทย
เรารักเมืองเรารักเมืองไทย ของทหาร
เรา คือไทย ภาค
เรา ไทย
เหนือ
เราภาคเหนือ
ตะวันออก ทุก
ตะวันออก
คนบอก
ทุกคนบอก
เราคือไทย
เราคือไทย
ภาคเหนืออีสานใต้
ภาคเหนืออีสานภาค
เรารักกันไว้ ค
รักกันได้
ือไทย
เธอไทย
เช่นกัน
เช่นกัน
เรารักบ้านเรา
เรารักเมืองไทย
เรารักเมืองไทย
เรารัก
เรารักฟ้าใส
เรารักเมืองไทย
เรารักป่าไม้ เรารักทะเล พูดจาไพเราะ ขอบคุณ ขอโทษ ยิ้มแย้มแจ่มใส ทักทายสวัสดี มีแต่คนรัก จากนั้นนะคะ อย่าลืมกด subscribe และก็กดกระดิ่งด้วยนะคะ บ๊ายบาย